เด็กเลี้ยงแกะ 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 ตกทุกข์จะถูกทอดทิ้ง ถ้าโกหกกลอกกลิ้งเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ ต้องเลี้ยงแกะเช้าสายบ่ายเย็น วันวันพาแกะตระเวน หากินยาว่าน่าเบื่อแฮะ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ CG เลยต้องขึ้น status นะ ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะ ช่วยกันแชร์ออกไป Facebook ทวิต IG ทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมาย คำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวัน เขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้เนินเขา และนั่งเฝ้ารอจนกว่าแกะจะกินหญ้าเสร็จ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน เพื่อคอยปกป้องฝูงแกะให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า
เฮ้ย เบื่อจังเลย ต้องคอยมานั่งเฝ้าเจ้าฝูงแกะแบบนี้ทุกวันเลย ไม่มีอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นให้ทำบ้างเลยอะโอ้ยเบื่อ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  ตื่นเต้นเหรอ <laughs> อ๋อเด็กหัวดีอย่างเราอ่ะนึกออกแล้ว
ทันใดนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็วิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังว่า
ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยที หมาป่ามันมากินแกะของฉัน
เมื่อชาวบ้านได้ยิน ต่างก็ตกใจ รีบคว้าของใกล้มือ ทั้งจอบ ไม้ เสียม แล้ววิ่งตามเจ้าเด็กเลี้ยงแกะไปที่เนินเขา
เอาเร็วๆ พวกเราไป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 ช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อย หยิบอาวุธกันไปด้วยนะ คนละไม้คนละมือเร็วๆเข้า
ไปไปฉันไปช่วยด้วย เอาตะหลิวกระทะมาเลยนะ จะไล่ให้เตลิดเลย เมื่อชาวบ้านตามไปถึง ก็ไม่พบหมาป่าสักตัว แต่กลับเห็นฝูงแกะกำลังกินหญ้ากันอย่างสบายใจ โอ้ยไหน วิ่งมาจนเหนื่อยเลย ไหน เจ้าหมาป่าอยู่ไหนเนี่ย
นั่นนะเซ ไหนล่ะเจ้าหมาป่าล่ะฮะ
ไม่เห็นมีหมาป่าเลยสักตัว
ก็เพราะว่ามันไม่มีนะสิ
เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เจ้ามันชอบโกหก
เด็กโกหก เป็นเด็กไม่ดี ต่อไปนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยว
พวกเราไม่น่าเลยเชียวถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก
อย่า โกหกอีกเลย
พูดไม่ออก
ไปไป
ไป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 ใช่ เสียเวลาทำมาหากิน ไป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 อย่าไปสนใจมันเลย
ไปกินดีกว่า ไอเด็กขี้โกหกไม่อยากจะยุ่งกับมันแล้วโอ๊ยต่อไปมันมา
<laughs> โอ้ยสนุกจังเลยอะ <laughs> โอ้ยฉันน่ะขำจนท้องแข็งไปหมดแล้ว <laughs> พวกท่านน่ะมาช้าเอง หมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก ทุกคนต่างโมโหที่โดนหลอก และต้องเสียเวลาทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนะ พวกฉันก็รีบมาเพื่อจะช่วย แต่เอ็งทำแบบนี้เนี่ยนะจำไว้เลยฉันจะไม่ช่วยเหลือแกอีกเลย
แย่จริงๆ เสียเวลาทำมาหากินหมดเลยเฮ้ยไปไปไปพวกเรา
ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จครั้งหนึ่งแล้ว ก็ยังหลอกชาวบ้านเช่นเดิมอีกครั้ง
<laughs> โอ้ยสนุกจังเลย <laughs> สนุกจังเลย <laughs> เจ้าพวกชาวบ้านนี่มันโง่จริงๆเลยนะ แค่วิ่งหน้าตาตื่นก็เชื่อแล้วอะ
แล้ววันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง ได้ออกมาหาเหยื่อ ไล่จับแกะกินเป็นอาหารจริงๆ
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหมลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งหน้าซีด พร้อมตะโกนเสียงดังเข้าไปในหมู่บ้านว่า
ช่วยด้วย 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 หมาป่ามากินแกะ หมาป่ามากินแกะของฉัน ช่วยด้วย พี่พี่ป้าป้านะนะช่วยฉันทีช่วยฉันที
ชาวบ้านที่กำลังทำงานอยู่นั้น ไม่มีใครใส่ใจกับเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือของเด็กเลี้ยงแกะเลยแม้แต่คนเดียว ต่างคนก็ต่างทำงานไปตามปกติ เพราะไม่มีใครชอบเด็กขี้โกหก
ไอเด็กเลี้ยงแกะมันชอบโกหก เด็กโกหกเป็นเด็กไม่ดี ไม่มีใครมาขอยุ่งเกี่ยว ใครก็ร้องไม่น่าเลยเชียว ถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก พูดไม่ออก
จนในที่สุดหมาป่าก็ไล่กินแกะทั้งฝูงจนหมด เด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ
<laughs> ไม่น่าเลย ฉันไม่ควรเล่นโกหกชาวบ้านเลย <laughs> พอฉันพูดจริงก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยสักคนเดียว <laughs> เจ้าแกะของฉันตายหมดแล้ว <laughs> ฉันขอโทษนะ
เมื่อไม่มีใครเชื่อเด็กเลี้ยงแกะขี้โกหก ก็ไม่มีใครไปช่วย ในที่สุด แกะน้อยใหญ่ก็ถูกหมาป่าใจร้าย กินจนหมดเกลี้ยง เด็กเลี้ยงแกะถูกลงโทษ เพราะไม่สามารถรักษาแกะไว้ได้
แบะ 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 เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ช่างชอบโกหก เด็กโกหกเป็นเด็กไม่ดี ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยว ใครก็ร้องไม่น่าเลยเชียว ถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก จนต้องร้อง แบะ แบะ
ไม่มีใครชอบคนพูดโกหกนะจ๊ะ จำไว้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชอบพูดปด จะไม่เป็นที่เชื่อถือ และมักนำผลร้ายมาสู่ตนเอง